เป็นแผนที่ของเขตอำเภอที่นี่ค่ะ ซังจูโนโตะ อันนี้เป็นเจดีย์สามชั้นนะคะ มีแค่สามชั้นค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นข้างในวัดนะคะ เป็นวัดนะคะ โอเทระ
うん。
โอเทระหรือใช่ นี่ก็เป็นวัดนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นโซนวัดเหมือนกันค่ะ
法隆寺。
ฮะ
法隆寺。
โฮรุจิ โฮรุจิ นี่เป็นแผนที่ให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเข้าไปชมได้ค่ะ ส่วนนี้เป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็เป็นที่จอดรถ แล้วเราก็จะเข้าไปข้างใน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตว่าต้นไม้ใบหญ้าเปลี่ยนสีหรือยังนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่ใบเมเปิ้ลค่ะ อีกประมาณไม่เกินกลางเดือนหน้านะคะ เออ น่าจะประมาณกลางเดือนหน้า เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ แต่ปกติทุกปีก็เดือนพฤศจิกาช่วงปลายเดือนนี้ต้นไม้แถวนี้ก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มหมดแล้วนะคะทุกคน ใบเมเปิ้ลค่ะ ตอนนี้ก็ยังเขียวอยู่เลยนะคะ ยังไม่เปลี่ยนสีค่ะทุกคน นี่ ตอนนี้ยังเป็นสีเขียวอยู่เลยค่ะทุกคน ค่อยๆเปลี่ยนสีทั้งต้นเลยนะคะ ก็จะเป็นใบสีส้มหมดเลยค่ะ ข้างบนนี้ก็เปลี่ยนสีแล้วทุกคน นี่ค่ะ เปลี่ยนสีเป็นสีส้มแล้ว เริ่มเปลี่ยนสีไปแล้วค่ะ บางกิ่งก้านสาขา ค่อยๆเปลี่ยนสีไปแล้ว อันนี้ก็เป็นต้นเมเปิ้ลเหมือนกันนะคะ บริเวณที่เราไปอยู่นี้ก็เป็นบนภูเขานะคะ อยู่บนภูเขาค่ะ ลบรถ何これ。
何神様。
神様びっくりするよ。
はい、チーズ。
写真。
そうよ。手映るじゃない。